เก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ไงของขวัญ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ชิ้นเท่านั้น เร็วขอบคุณนะสำหรับดอกกุหลาบนะ พิมพ์ชื่อก่อนแล้วตามด้วยคำถามเข้ามา เข้าใจไหม นะแล้วเดี๋ยวจะดูให้นะท่านทั้งหลาย นาช่วงนี้ขายของได้ดีไหมไพ่บอกดีนะ คุณนานะ ชื่ออะไรพรุ่งนี้ไม่มีชื่อให้ผมแล้วผมจะตอบมาชื่ออะไร จะมีโชคไหมคะ เอ้าแล้วชื่ออะไรอ่ะชื่ออะไรบิ๊กคนที่เรา รักเขารักเขาเคยรักเราบ้างไหมครับเขาก็รักเรานะเขาก็รักเรา คุณนาช่วงนี้จะมีโชคบ้างไหมจะจะจะอะไร จะขายของดีไหมก็ขายของดีอยู่นะชื่ออะไรทิพยวันงวดนี้ที่สิบหกเอามีโชคอยู่นะ ไพ่ว่างั้นบิ๊กนะ เขารักแววโชคลาภมีไหมคะพรุ่งนี้อ่ะเดี๋ยวดูให้ไม่มีนะคุณแววนะไพ่ว่างั้นนะ กัญญาพัฒ จำหน่าย